จัดงานแต่งงานช่วงนี้ต้องเตรียมรับมือกับมาตรการโควิดต่างๆ ยังไงบ้าง คลิปนี้เบลมีคำตอบค่ะ คลิปนี้นะคะเบลก็จะมาแบ่งปันใน 3 ส่วนด้วยกันค่ะ อย่างแรกนะคะ ก็คือในเรื่องของผลตรวจ ATK แล้วก็การฉีดวัคซีน อย่างที่2นะคะก็คือการสวมหน้ากากอนามัย แล้วก็อย่างที่ 3 ก็คือการจัดเลี้ยงนั่นเองค่ะสำหรับในเรื่องของการตรวจ Antigen Test Kit แล้วก็ผลวัคซีนนะคะ ที่เบลเจอในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน 3 แบบค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือให้แขกที่มาร่วมงานให้คนที่จะมาในงานแต่งงานของเราเนี่ยนะคะทำการตรวจ Antigen Test Kit ด้วยตัวเองที่บ้านนะคะ พร้อมกับผลยืนยันว่าได้รับวัคซีนแล้วเนี่ยส่งมารวบรวมกันที่คู่บ่าวสาว แล้วคู่บ่าวสาวก็รวบรวมไปให้ทางสถานที่นั่นเองนะคะ ว่าคนที่จะมางานของเราเนี่ยมีความปลอดภัย 100% นั่นเองที่จะเดินทางมาที่งานของเรานะคะ ส่วนแบบที่ 2 ค่ะที่เบลเจอมาเหมือนกันเลยก็คือ อันแรกนะคะก็คือส่งผลวัคซีนไปให้คู่บ่าวสาวก่อนว่า ได้รับวัคซีนตามกำหนดแล้วนะ บางคนก็อาจจะมีกำหนดว่าถ้าเป็นวัคซีนชนิดนี้ต้องได้ 2 เข็ม ชนิดนี้ได้ 1 เข็มก็เพียงพอแล้วนะคะ ก็คือแล้วแต่ข้อกำหนดณตอนนั้นๆเลย จากนั้นค่ะที่หน้างานก็จะมีการตั้งโต๊ะนะคะสำหรับการตรวจ Antigen Test Kit อยู่นะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งคนที่เป็นอาสาสมัครนะคะ ทีมอาสาสมัครต่างๆ ที่เขารับมาตรวจให้หรือว่าบางทีก็ขอให้ทางโรงพยาบาลให้ทางคลินิกเนี่ยมาตั้งจุดตรวจให้เลยค่ะ ส่วนแบบที่ 3 นะคะ ก็เหมือนเวลาที่เราไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าไปเข้าชมสถานที่ต่างๆนะคะ ก็คือจะไม่ได้มีการ request ผลตรวจ Antigen Test Kit หรือว่าขอดูผลวัคซีนใดๆนะคะ เพียงแต่ไปถึงงานปุ๊บเนี่ยก็จะมีจุดที่วัดอุณหภูมินะคะ แล้วก็ให้ลงชื่อว่ามาเข้าร่วมงานนี้แล้วนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ประเด็นที่ 2 ก็คือในเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยที่หลายๆ คนก็ยังสงสัยอยู่ว่าใครต้องสวมหน้ากากอนามัยในงานแต่งบ้าง จริงๆ แล้วเนี่ยด้วยสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยนะคะเบลก็ยังแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยสวมหน้ากากอนามัย 100% ค่ะ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วค่ะในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยคู่บ่าวสาวก็มักจะเป็น 2 คนนะคะในงานที่จะไม่ได้สวมหน้ากากเลยนะคะ ด้วยความที่จะได้ถ่ายภาพสวยนะคะ แล้วก็ได้ต้อนรับแขกได้อย่างเต็มที่ ส่วนแขกท่านอื่นๆค่ะ ก็ยังให้สวมหน้ากากอนามัย 100% อยู่นะคะ อาจจะยกเว้นในช่วงที่รับประทานอาหารได้สักครู่นะคะ โดยก็ต้องระมัดระวังรักษาระยะห่างแล้วก็ไม่พูดคุยกันนะคะ ในช่วงที่รับประทานอาหารนั่นเองเพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อค่ะต่อมานะคะประเด็นที่ 3 ในเรื่องของการจัดเลี้ยงค่ะ ต้องบอกว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่เลยนะคะ อย่างวันนี้ที่เราอัดคลิปนี้ค่ะ เป็นช่วงประมาณเกือบจะปลายเดือนพฤศจิกายนแล้วนะคะ กรุงเทพมหานครก็เป็นพื้นที่สีฟ้านะคะ ที่เขาอนุญาตให้มีการจัดงานได้ตามความเหมาะสม คือไม่ได้กำหนดคนไว้แล้วนะคะ บางสถานที่ค่ะก็อนุญาตให้มีการจัดเลี้ยงได้แล้วนะคะ สามารถทานเป็นโต๊ะจีนได้หรือว่าเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วก็แยกเสิร์ฟได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแต่ละพื้นที่ค่ะ แต่ว่าก็ยังมีบางพื้นที่นะคะที่ยังไม่ให้จัดเลี้ยงนะคะ ก็ให้ใช้เป็นเหมือน snack box นะคะ หรือว่าจัดอาหารเป็นชุดๆใส่ถุง แล้วก็แจกแขกกลับเพื่อนำไปรับประทานด้วยตัวเองค่ะ เบลหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคู่บ่าวสาวที่กำลังเตรียมงานแต่งงานอยู่แล้วก็จะมีงานแต่งงานในเร็ววันนี้นะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เบลด้วยนะคะ อยากรู้เรื่องอะไรหรือว่ามีคำถามเรื่องอะไรเกี่ยวกับงานแต่งงานนะคะ ก็ส่ง inbox มาถามเบลได้เสมอเลยนะคะ แล้วเบลจะหาคำตอบมาให้คุณเองค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ